แตงกวา หมูยอ เสร็จเรียบร้อย ครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะในช่อง Serst APS กันนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนไป ทำยำแตงใส่หมูยอกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีวัสดุอะไรบ้าง นี่ แตงกวา ต้นหอมผักชี มะนาว น้ำปลาชูรส แล้วก็ หมูยอ น้ำตาลปี๊บถ้าใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลทรายได้นะครับ แล้วก็ พริกขี้หนูพริกฮอตพวกนี้ได้ ตามความต้องการของเราเลยนะหรือว่าตามความชอบ ต่อไปจะเป็นหอมแดง หอมใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศ ซึ่ง วัสดุแต่ละอย่างเนี่ยเราสามารถทำมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลย อันดับแรกใส่น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ พริก แล้วก็ บีบมะนาวใส่ ชูรส คนให้เข้ากัน นี่ จะได้ประมาณนี้ ยก ชิมก่อน เปรี้ยวไปนิด เอา ซึ่งใครชอบเผ็ดหวานเปรี้ยวอะไรไงแล้วก็ตามความต้องการของตัวเองได้เลยนะครับ มันจะไม่ค่อยเค็ม โอเค ต่อไป หอมแดง หอมใหญ่ หมดนี่เลยก็ได้ ง่ายดี เอาโอ้ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวชิมน้ำอีกรอบหนึ่ง โอเคกำลังอร่อย เปรี้ยวหวาน แซ่บ จาน ต่อไปหมูยอ คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้ว โอ้ย ใส่แตงกวา ถ้าคนน้อยก็ทำได้คนเยอะก็ทำเยอะนะแต่อันนี้เรากินเยอะหน่อยเราก็ทำเยอะ โอ้ย นิดเดียวใส่ให้หมด คนให้เข้ากันเหมือนเดิม เข้ากันแล้ว ต้นหอม ผักชี ปลาเข้าไปเลยใส่เข้าไปให้หมด คนให้เข้ากันเหมือนเดิม แค่นี้ก็อันเป็นว่าเสร็จสมบูรณ์ เสร็จเรียบร้อย และนี่ก็คือ ยำหมูยอใส่แตงหรือว่ายำแตงใส่หมูยอนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชม และช่วยกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ช่อง Serst APS กันนะครับ ดูความแซ่บอีกรอบโอเคบ๊ายบาย